สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับเดี๋ยววันนี้เรามากินผัดมาม่าที่เราเพิ่งผัดไปเมื่อกี้นะทุกคนนี่ฝีมือ สีภรรยานะครับนี่ น่าอร่อยมากๆเลยนะทุกคนดูดิ ถ้าผัดแบบนี้เส้นจะไม่เละนะครับจะพอดีมากเลยจะแห้งพอดีเลยนะครับเนื้อหมูกับผักก็จะสุกพอดีเลย เอาสูตรนี้ไปใช้นะครับแต่ผมไม่ชอบใส่ไข่นะถ้าเป็นไข่อ่ะผมจะใส่เป็นไข่ต้มนะครับ ชอบกินแปลกกว่าคนอื่นนะ อืม ใครชอบรสชาติอะไรก็สามารถที่จะปรุงทีหลังได้นะครับ เดี๋ยวผมหาปลาใส่นิดนึง
หรือไม่บอกบอกเรื่องหรอว่า นี่ไหมอันนี้ไหม
เพิ่มความหอมให้มาม่าด้วยนะจะกินน้ำปลา อืม จะทำให้รสชาติมีมิติขึ้นมา ป้ายเปิดจะปิดเสียง
อะไร
โทรศัพท์
ฮะ
โทรศัพท์
โอ้ยหมา
เส้นทางที่โคตรโหดสู่ทริปเปิลแชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตำนานถูกเขียนขึ้นแล้ว เรื่องราวแห่งวงการฟุตบอลที่จะไม่มีทางลบเลือน ทีมที่ถูกเคยบอกว่าเป็นทีมเศรษฐีใช้เงินซื้อความสำเร็จ สู้ทีมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานไม่ได้ แต่ตอนนี้ประวัติศาสตร์ของพวกเขาถูกจารึกแล้ว ไปดูกันครับว่าเส้นทางฤดูกาลนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้มันโคตรสุดขนาดไหน และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เริ่มต้นฤดูกาลนี้ด้วยการเป็นแชมป์เก่าสองสมัยติดต่อกัน สร้างความฮือฮาด้วยการดึงเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ได้ชื่อว่าเป็นดาวยิงที่ดีที่สุดในยุคนี้
โอ้ยรถเสียงอะไร
เข้ามาด้วยราคา ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์พร้อมกับค่าจ้างระดับมหาศาล การเข้ามาของฮาแล คือการจุดระเบิดอย่างที่ใครก็คาดไม่ถึงเขายิงแบบยิงล้างยิงผลาญยิงไม่เผื่อเพื่อนฝูงทำแฮตทริกไปหลายครั้งตั้งแต่ฤดูกาลเพิ่งเริ่มแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นสื่อและแฟนบอลกลับมองว่าแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้ดูขาด passion ขาดความมุ่งมั่นในการเดินหน้าคว้าความสำเร็จให้ต่อเนื่องหลายอย่างดูเฉยชาไปหมดรวมถึงเสียงเชียร์จากแฟนบอลที่ไม่เหมือนเดิมมีการมองย้อนไปถึงการเสริมทีมในต้นฤดูกาลว่านอกจากฮาแลนด์แล้วคนอื่นที่เข้ามาก็ไม่ได้ยกระดับเท่าที่ควรคาวินฟิลิปจากลีดยูไนเต็ดค่าตัว สี่สิบสอง ล้านปอนด์สกิโอโกเมสจากอันเดอร์เลช สิบเอ็ด ล้านปอนด์สเตฟานออเตกาประตูมือสองที่ได้มาฟรีและมานูเอลอาคาจีจากดอร์ทมุนด์ราคา สิบห้า ล้านปอนด์แถมยังปล่อยตัวหลักในซีซั่นก่อนอย่างราฮีมสเตอร์ลิงให้กับเชลซีอีกรวมถึงนักเตะสำรองของทีมอย่างโอเล็กซินเซนโกและกาเบรียลเฆซุสให้กับอาร์เซนอลไปด้วยเชื่อว่านี่คือสัญญาณของ passion ที่เริ่มหดหายไปของทีมอย่างไรก็ตามคนที่ยังมุ่งมั่นและพาทีมกลับไปอยู่ในเส้นทางได้คือเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของทีมเขายังคงหนักแน่นยังคงต้องการเป็นแชมป์และกระตุ้นลูกทีมอยู่เสมอแต่พวกเขาก็ยังไม่ดีพอจะขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งของตารางได้แทบทั้งซีซั่นที่พวกเขาตกเป็นรองอาร์เซนอลและมากที่สุดถึง สิบสอง แต้มใครก็บอกว่าไล่ไม่ทันแน่นอนแม้จะมีความลำบากเร่งไม่ขึ้นแต่เป๊ปก็พยายามประคองตัวเอาไว้ในอันดับที่สองได้ไม่ให้หลุดไปไกลกว่านั้นซึ่งความนิ่งความคงเส้นคงวานี้ต้องขอบคุณเทคนิคใหม่ของเป๊ปที่คิดค้นขึ้นมาจากการต่อยอดเทคนิคจากซีซั่นก่อนๆกองหลังเดิมทีที่ยืนสี่คนลดเหลือสามคนจุดสำคัญคือการใช้เซนเตอร์ฮาล์ฟที่สามารถเล่นแบ็กได้อย่างอาคันยี่ไควอลเกอร์หรือนาธานอาเก้ในการยืนเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายขวาซึ่งสามารถป้องกันตรงกลางและด้านข้างได้แบบหมดจดแล้วให้เซนเตอร์ฮาล์ฟหนึ่งคนที่เคยเป็นคนที่สี่ขยับขึ้นไปเล่นกองกลางตัวตัดเกมซึ่ง key man คนสำคัญคือจอห์นสโตนเขาเป็นคนที่ตัดเกมได้ครองบอลได้จ่ายบอลได้ทำให้สามารถดันขึ้นสูงไปยืนคู่กับโรดี้และช่วยให้โรดี้เติมเกมรุกได้สะดวกขึ้นและลงมาต่ำช่วยเกมรับได้ในเวลาเดียวกันซึ่งเดิมทีที่ซิตี้ที่เคยเล่นหลังสี่ก็เล่นลักษณะนี้อยู่แล้วในเวลาครองบอลซีซั่นนี้พวกเขาเน้นครองเกมมากขึ้นด้วยปรัชญาที่ว่าการครองเกมไว้กับตัวให้ได้คือการป้องกันที่ดีที่สุดน้อยทีมที่จะเล่นเกมครองบอลแข่งกับซิตี้ได้เพราะตัวเล่นในแดนกลางของพวกเขามีถึงหกคนและเป็นหกคนที่มีความสามารถระดับเกรด เอ ถึง world class ขณะที่เกมรุกเดิมทีกองหน้าของพวกเขาเป็นกองหน้าตัวเล็กอย่างไรฮีมสเตอร์ลิงหรืออาเกโรไม่สามารถยืนค้ำแนวรับคู่แข่งได้ทำให้ตัวเข้าทำส่วนใหญ่จึงเป็นปีกสองฝั่งแต่ตอนนี้มีฮาแลนด์นอกจากจะโจมตีด้วยปีกเหมือนเดิมได้แล้วยังเพิ่มตัวจบระดับอาวุธนิวเคลียร์ไว้ตรงกลางอีกจนแผนนี้มันเข้าใกล้ความสมบูรณ์แบบน้อยครั้งที่จะพ่ายแพ้ให้ทีมใหญ่ด้วยกันแชมป์แรกของฤดูกาลคือลีกคัพแมนซิตี้ตกรอบแปดทีมด้วยการแพ้เซาท์แฮมป์ตันแต่จากนั้นรายการอื่นๆก็ไม่มีพลาดอีกครับขนาดในแชมเปี้ยนลีกที่ถูกมองว่าอยู่ในกลุ่มแข็งมีดอร์ทมุนด์เซบีย่าและโคเปนเฮเกนพวกเขาก็เข้ารอบมาเป็นอันดับที่หนึ่งทิ้งอันดับที่สองถึงห้าแต้มพวกเขายังอยู่ในเส้นทางลุ้นสามแชมป์แต่คนก็ยังเชื่อว่าไล่อาร์เซนอลลำบากช่วงกลางฤดูกาลพวกเขาเจอวิกฤตหนักจากการที่พรีเมียร์ลีกตั้งข้อหาแมนซิตี้ผิดกฎการเงินมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งในช่วงเวลา เก้า ปี ซึ่งหากมีความผิดพวกเขาอาจจะโดนตัดแต้มโดนริบแชมป์ได้แถมมีข่าวว่าเป๊ปไม่ค่อยพอใจและอาจจะอำลาทีมจนผลงานทีมช่วงนั้นแกว่งเหมือนกันครับจุดเปลี่ยนคือเป๊ปกับผู้บริหารมีการเคลียร์กันและมั่นใจว่าทีมไม่ได้ทำอะไรผิดแน่นอนเมื่อมั่นใจเป๊ปก็ออกโรงกระตุ้นทีมที่เขาพูดออกเสียงว่าทีมขาด passion ไปกองเชียร์ขาด passion ไปนั่นคือจุดประกายที่ทำให้ทีมเริ่มเร่งเครื่องในเกมลีกพวกเขาเก็บอาร์เซนอลได้ทั้งไปทั้งกลับและเมื่อยิ่งทำแต้มไล่เข้ามาไอ้ปืนใหญ่ในยุคใหม่ที่ขาดประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์ก็เริ่มแกว่งและไม่สามารถรักษาเนื้อรักษาตัวในการอยู่หัวตารางได้ตอนนั้นแหละครับที่เป๊ปเหยียบมิดด้ามเข้าโค้งสุดท้ายและปาดหน้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปได้ได้มาแล้วแชมป์หนึ่งซึ่งถือว่าเป็นงานที่ว่ายากแล้วแชมป์อื่นก็ยิ่งมีโอกาสเกม เอฟ เอ คัพพวกเขาเข้าไปชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับร่วมเมืองที่กลับมาฟอร์มดีในซีซั่นนี้และประตูในช่วงเวลาวัดใจจากต้นครึ่งแรกและครึ่งหลังของอิลคายกุนโดกันและการครองเกมที่เหนือกว่าเกมรับที่ไม่พลาดทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ใบที่สองได้มาตอนนี้แชมป์สุดท้ายครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผลรอบ สิบหก ทีมที่ชนะไลป์ซิกด้วยสกอร์รวม แปดหนึ่ง มาแล้วพวกเขาก็เจอของแข็งตลอดครับทั้งบาเยิร์นมิวนิกและเรอัลมาดริดมันคือข้อพิสูจน์แล้วว่าพวกเขาสมควรเข้ามาในนัดชิงขนาดไหนขณะที่คู่แข่งอินเตอร์มิลานที่หลายคนมองว่าอ่อนกว่าชัดเจนเพราะในลีกฟอร์มซีซั่นนี้ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่พอเอาเข้าจริงก็เคี้ยวยากพวกเขามีเกมรับที่เหนียวแน่นจนได้ลูกยิงจับยัดของโรดี้ที่ซัดเข้าไปและสามารถปิดเกมได้กลายเป็นแชมป์ยุโรปสมัยแรกอย่างสมศักดิ์ศรีและทริปเปิลแชมป์แรกของทีมทริปเปิลแชมป์ที่สองของเป๊ปหวังว่าเป๊ปจะอิ่มตัวได้แล้วนะครับแชมป์เต็มไม้เต็มมือขนาดนี้แบ่งให้คนอื่นเขาบ้างนะครับปีหน้าพรีเมียร์ลีกเขาจะได้แข่งกันแบบปกติไม่มีทีมติดบั๊กมาเล่นด้วยสักทีขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตนให้ฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ช็อปรัวๆไม่มีเปลืองกับ Shopee สินค้าครบครัน ของเด็ดของใช้ภายในบ้าน พร้อมโปรเด็ดอัปเดตตลอดทั้งวัน ช็อป
ขายไม่ได้ อาจจะต้อง
ครับ นะครับ คุณสงศักดิ์บอกเกมจะถึงที่นะครับ ก็ด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ อันนี้มันก็แบบเห็นภาพข่าวแวบไปแวบมาสลับไปสลับมา แต่น่าจะเปิดจริงๆก็นะถ้าว่าอาจารย์เนี่ยคนที่เปิดก็คงจะหลักหลักทีมชาติทีมชาติแน่ๆนะฮะ ปีหน้าพาทีมมาไทยลีกครับรักแร้แบนนะฮะไทยจะพา
ผมก็ไปสังเกตสังการแล้วหลังจากที่มีการยุบ สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย โดยที่กรมการปกครองในฐานะนายทะเบียนมูลนิธิในกรุงเทพมหานคร เป็นประเด็นที่ว่าการจัดตั้งสมาคม สิบเอ็ด คน ถึงเวลาไปตรวจสอบมันไม่ครบ สิบเอ็ด คน สามคนเนี่ยบอกไม่เคยรู้เลย อีกสองคนบอกไม่เคยมาประชุมเลยเพราะฉะนั้นไม่ครบสิบคน เพิกถอน ประเด็นสำคัญก็คือเพิ่งได้ทราบว่าคุณศรีสุวรรณ เพิ่งจะไปยื่นร้องเรียน เกี่ยวกับกรณี ผู้มีพฤติการหรือกระทำฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญกรณีจัดเสวนาเปิดตัวองค์กรขบวนการนักศึกษาแห่งชาติ ซึ่งจัดขึ้นในภาคใต้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่เหมือนกันกระทบกับความมั่นคงหรือไม่ประการใด ระบุฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญไหมมีการถามความเห็นเรื่องแยก ดินแดนอะไรประมาณอย่างนั้น คุณศรีสุวรรณไปร้องกล่าวโทษกับตำรวจสอบสวนกลางให้ตรวจสอบ ปรากฏตำแหน่งไม่ใช่ตำแหน่งเดิมนะเปลี่ยนตำแหน่งเป็น
ประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดิน
ประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดิน ล่าสุดท่านผู้ชม คุณศรีสุวรรณก็เลยโพสต์จัดตั้งเชิญชวนซะด้วยเลย
องค์กรรักชาติรักแผ่นดินค่ะ เชิญชวนทุกท่านที่มีอุดมการณ์รักชาติรักแผ่นดินเดียวกัน มาร่วมเป็นสมาชิกขององค์การรักชาติรักแผ่นดิน แล้วก็เขียนบอกวัตถุประสงค์เอาไว้ด้วยนะคะ
ตอนนี้การแก้ไขหรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ติดตามตรวจสอบจับผิดนักการเมืองพรรคการเมืองข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญฝ่าฝืนกฎหมายหรือทุจริตคอร์รัปชัน
แล้วก็มีสามสี่ห้าว่ากันไปแล้วสุดท้ายก็บอกประชาชนหรือ เอฟ ซี ที่คุณศรีสุวรรณชื่อว่ามี เอฟ ซี นะ
ที่ประสงค์จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกขององค์กรรักชาติรักแผ่นดิน โดยไม่เสียค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะคะ สมัครได้โดยการเขียนจดหมายแจ้งความประสงค์ แล้วก็ระบุชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ถ่ายสำเนาบัตรมาด้วยเซ็นรับรองให้ถูกต้อง แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าสมัครสมาชิกองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน ลงวันที่วันสมัครให้ครบด้วยนะคะ แล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปที่ตู้ปอนอที่ระบุเอาไว้
นั่นประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดิน
ค่ะ
ขณะที่ตัวคุณศรีสุวรรณก็จะต้องไปแก้ข้อกล่าวหาเหมือนกันเมื่อวานนำเสนอไป คุณรัชพลศิริสาครทนายความ นำเอกสารเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษกับตำรวจสนนางเลิ้ง ให้ตรวจสอบดำเนินคดีกับศรีสุวรรณจรรยา หลังตัวที่ดีกรมการปกครองถอนจัดตั้งสมาคม ข้อกล่าวหาก็คือที่ผ่านมา คุณศรีสุวรรณ อาจจะมีกรณี ปลอมแปลงเอกสารไหม หรือไม่หรือลงลายมือชื่อปลอมหรือไม่เพราะ ที่ถูกเพิกถอนมีการระบุว่าห้าคนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องมีการลงนามในบันทึกต่างๆใช่ไหม คุณรัชพลเนี่ยระบุว่าตั้งคำถาม ให้ตำรวจตรวจสอบว่า อาจจะปลอมแปลงเอกสารหรือลงลายมือชื่อปลอม
ครับทุกคน
มีการแจ้งความแล้วหรือไม่
คนละอร่อยมากนะครับ
เพราะกฎหมายเนี่ย
บ๊ายบายครับคลิปหน้าผมจะไปพาไปกินอะไรกดติดตามไว้นะครับบ๊ายบายครับ
โทษจำ ไม่เกินหกเดือน ปรับ